สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับเตยพาแซ่บมื้อจิพามากินหางปลาหมึกเด้อจ้า หางปลาหมึกนี่จ้ะ มีประมาณจากหางวันนี้เดี๋ยวเตยพาแซ่บนับก่อนจ้ะหนึ่งสองสามสี่ห้า แปดหางจ้ะพี่น้อง มีแต่หางใหญ่ๆเลยเดี๋ยวเตยพาแซ่บกินซุเบิง น้ำจิ้มเฮานี่ก็สิเป็นน้ำจิ้ม รสเด็ดเด้อจ้ะพี่น้องน้ำจิ้มร้านนี้บอกเลย เด็ดคักขนาด confirm เลยจ้ะเตยเตยพาแซ่บ confirm เลย มาโอ้ยแมงวันก็หลายหลายพี่น้องมันมาน้ำปลาหมึกนะ พูดอะเต็มอยู่ได้ยินเสียงปลาหมึกอะบ่ <laughs> บ่แม่นเสียงปลาหมึกจ้ะพี่น้องได้ยินเสียงแมงวันก็ขออภัยนำเด้อจ้าเพราะว่ามันมาหลายอีหลี <coughs> มาจ้ะเตยพาแซ่บสิพาซิมเลย เอาหางเนี่ยก่อนจ้ะพี่น้องเพราะมันใหญ่ โอ้เอาหางนี้ก็ได้หางนี้นี่พูดอะใหญ่คักอีหลี ห่อนๆเลยนี่จ้ะลวกมาใหม่ๆมา มาแซ่บน้ำกัน น้ำจิ้มสด น้ำจิ้มรสเด็ดรสเด็ด เบิ่งจานน้ำจิ้มรสเด็ดพุดา อืม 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 หยาบครับพี่น้อง งามอย่างไหมแมงวันนะพี่น้องโอ้ย ว่ามันสวนสนุกแมงวันเหรอลูก ทำมันของพี่น้อง มันสิหยามนิดนึงเด้อ มอนนิดละจนกัดบ่ขาดไปเลยเนี่ย แต่ว่า แขวได้พาแซ่บดีนะ อืม มีผักกันพี่น้องแต่ถ้าแบบเก็บผักมาเต็มเลย บักแตงพี่น้องบักแตง อืม แมงมันจะได้ แซ่บคักจ้า อืม พี่น้องมึงมึงมันโอ้ยจะมันหลายคักขนาด มากินคำต่อไปเลยจ้า อันนี้ เตยพาแซ่บกะ เลิกเรียนมาใหม่ๆกับมากินเลยเด้อพี่น้อง ก็เลยลงคลิปหลายมือแล้ว มันนี่ก็เลยว่าจะลงสักหน่อย หางปลาหมึกนี่ เตยพาแซ่บก็บ่เคยกินจักเทื่อเด้อจ้ะหาก็เคยกินครั้งแรกเนี่ยอันใหญ่ๆแบบนี้ มาจ้ามากินหางปลาหมึกนำกันจ้า อืม อืออืออือหอม อืม อืม เลิศพี่น้องเลิศ น้ำจิ้มนี่ แซ่บอันดับหนึ่ง ส่วนปลาหมึกนี่ หยาบ บักแรงแซ่บจ้าพี่น้อง มาแห่มาทำกัน โอ้ยแมงวันนี่ก็คัก เดี๋ยวมันขึ้นมาหลายเลยคือแมงวันแหม สงสัยสิ ขันแมงวัน ยังบ่หนี <laughs> แสดงว่า เตยพาแซ่บ สิสอบโอนนี้ได้เต็มทุกวิชา พี่น้องมันต้องแม่นแท้ๆเลยนี่ สงสัยเสร็จสอบได้เต็มทุกวิชาอีหลีบัดนี้ ความรู้สึกที่กินหางปลาหมึกครั้งแรกเด้อจ้ะพี่น้องมันก็จะเป็นแบบหยาบๆแต่ว่า พอได้เอาเข้าปากมันก็สิกรุบๆอยู่ น้ำจิ้มก็แซ่บนะมันก็เลยร่วมกันเป็นลงโตไปเลยนะจ๊ะ เข้าไปจ้าพี่น้อง อืออือ เอออุ้ย อืม แซ่บคักอีหลี อันนี้มันคืออย่างนี้พี่น้อง อันนี้มันคืออย่างมันนี่ อืมขาวๆอยู่ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกเลยจ้ะแต่ว่าแซ่บบ่เคยกิน เดี๋ยวไปดูกัน มันใหญ่โพดนะ เบิดพี่น้องเบิดทำเนี่ย สงสัยมันมาน้ำปลาหมึก โอ้ยแมงมันแมง มาแล้วพี่น้องคำต่อไป ได้บีออกอะพี่น้องมันใหญ่โพดไหมมันกินไม่ได้ ยังติดแขวอะไรแบบนี้โอ๊ย ขออภัยพี่น้อง ปลาหมึกติดแขว แขวห่างๆอยู่สั่งมาติดของกันเนาะ มาพี่น้องเบิดเบิดคำนี้เบิด อ้าว แมงวันเริ่มหายแสดงว่าสิบ่ได้เกรดสี่ละ อืม พี่น้อง มาคำต่อไปเลยจ้า แมงวันนี่ก็โพดโพดเด้พี่น้อง คันมีพรหนึ่งขอคันขอพรในหนึ่งขอสิขอว่า ขอให้เตยพาแซ่บ กินอย่างอร็ดอร่อยบ่มีแต่ความสุข เพราะว่าแมงวันมากวนแหมพี่น้องโอ๊ยบ่แซ่บคักเด้อว่ะ แต่ว่าแซ่บคือเก่า
ไล่แมงวันโดยแม่ชบาพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
มันหลายแฮงพี่น้องมันมาแล้วมันปลาหมึก
มานั่งกินปลาหมึกเนาะ
อืม มันเป็นอาหารทะเลไหม พี่น้องมาคำนี้ สิเบิดหางเองเลยพี่น้อง อร่อยอร่อยคักเด้อ
เสียงแบบบิบบับบับนี่เป็นเสียงแม่ชบาไล่แมงวันนะพี่เตยเด้อพี่น้องเด้อ
แมงวันหลายแฮง
นี่นี่อุปกรณ์พี่น้อง
น้ำจิ้มนี่แซ่บแซ่บพี่น้องรสเด็ดเลยล่ะ แต่ว่าคันไผบ่มักเผ็ดมันก็จะเผ็ดหน่อยนึง
เอาอะไร
พี่น้อง ไม่ไรแมงวัน
ไล่เดี๋ยวห้องนี้ บักเทือมันบักเทือมันแข็งไว้ไว้ไว้
นั่น เสียเบิด สงสัยสิบ่ได้เต็มโอเน็ตแล้วนี่ ไล่แมงวันกินไปนำ มันแม่นโอ้ยเผ็ดแล้วบอกผิดถูก
เอากินไปไล่แมงวันไปแล้วลง TikTok มาเฮ็ดดี
พี่น้องโอ้ย แต่พาฉันยอม อืม เพื่อ ปลาหมึกก็แซ่บแมงวันก็ต้องไล่พี่น้องเอ้ย ชีวิตเตยพาแซ่บนี่มันเลิศคักอีหลีเด้อ อืมมักแตง กรอบ กรุบเพื่อน อืม กินต่อไปจ้ะพี่น้องเอาชิ้นหน่อยพอ หั่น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  พี่น้อง โอ้ยมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วก็มันสิดีใจ เดี๋ยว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 มึงเสร็จเดี๋ยวมึงเจอกูแป๊บนึง แป๊บนึงเด้อ มาพี่น้องคำนี้คำนี้หน่อยก่อนเพราะมันใหญ่แล้วโอ้ยมาคำนี้จ้ะพี่น้องแซ่บๆ อืม เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ ขออภัยที่เสียงแมงวันด้วยพี่น้องเพราะมันหลายค่ะอยู่มาน้ำปลาหมึกมันอาหารทะเลแหมปลาหมึกนะมันก็จะมาต่อมานิดนึง พี่น้องหลายคักบ่ มีเสียงอะไรแมงวันโอ้โอ้โอ้ มาพี่น้องคำต่อไปเลย เตยพาแซ่บกะ ใกล้จะปิดเทอมแล้วจ้ะพี่น้องปิดแล้วก็จะ มาเฮ็ดคลิป ให้เบิ่งซุมื้อซุมื้อพุ่นล่ะ อืม แซ่บ แซ่บเวอร์ หางปลาหมึกยั่วๆจ้า อืม เราจะมาบอกรสชาติของหางปลาหมึกจ้ามันเป็นรสชาติแบบไร อันนี้คือกินครั้งแรก อันดับหนึ่งเลย หยาบน้ำ ไผ่แขวบ่ดีนี่ โอ้ยกินบ่ได้ดอกเด้อแต่เตยพาแซ่บนี่ แขวก็ดีคักอยู่เด้ แต่ว่า กัดเกือบบ่ขาดพุ่นละเด้อ ซองนี่ก็จะมีความกรุบกรุบ พอได้ยำเข้าปากเลยจะมีความกรุบกรุบแซ่บๆไหมพี่น้อง อืม เออเออโอ้ย เข้าตา อืม มาโลดภาษาแมงมันบ่ย้านดอกเด้อ สุดยอดครับ แมงเอ๋ยแมงวัน ออกไปไกลๆ แต่งบทก่อนไล่แมงวันกันพี่น้องมันบ่ไปจักเทื่อ ห่าน บทก่อนที่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีไปแล้วบัดนี้ อืม อืม เลิศสแมนแต่นบ่พี่น้อง บทก่อนไล่แมงวัน ไผกินเขาอยู่ดีดีหรือว่ากินอิหยังก็ตามที่แมงวันมานี่ก็ร้องร้องเพลงใส่ไปเลยพี่น้องเลยดูว่า แต่งบทก่อนใส่มันไปเลย เฮาบ่ย้านมันดอก พี่น้องมันเริ่มไปแล้วเด้น่ะ บทก่อนเตยพาแซ่บก็อาจจะเป็นได้ใช้ได้อีหลีตัวเนี้ย โอ้ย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  อืม คือมอมแมมแท้ กินจนพี่หมีก็สิไปอาบน้ำพี่น้อง ฮ้อนแฮะ หน้าฮ้อนละ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เผ็ดพร้อมบัดนี้ คัน คันคลิปนี้ปัง คันคลิปนี้ปังคนเบิ่งหลายๆนี่ เตยพาแซ่บ สิเอาเงินไป สร้างสระว่ายน้ำส่วนตัวพี่น้อง สร้างประมาณ เล่นเล่นพอเล่นได้นะแต่ว่าสูง ฮ้อนนี่ปื๊ยโดดตามตามพู้นแหล้ว บ่ย้านเด้อ แต่ว่าให้คลิปมันปังก่อนพี่น้องแต่มันยังบ่ทันได้ปังดอก คันคลิปนี้ปังคนเบิ่งหลายๆได้เงินมานี่ สิเอาไปสร้างสระว่ายน้ำส่วนตัวพี่น้อง สร้างไว้เล่น โดยเฉพาะเลย สำหรับเตยพาแซ่บเล่นคนเดียว เพราะว่า สระส่วนตัว ต้องเล่นได้คนเดียวสิเขียนหน้าสระว่า สระน้ำของเตยพาแซ่บเขียนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อืม หมกแตงก็กรอบกรุบ แต่ว่า คนต้องเบิ่งหลายเด้พี่น้องเพราะว่าเขาจะได้เงินแล้วก็ค่อยเอามาเฮ็ด เอาคนเบิ่งบ่หลายนี่ก็ ในอนาคตเด้อจ้ะพี่น้อง อืม สุดยอด มามา โอ้ยแซ่บ คำต่อไปจ้ะพี่น้อง อืม อืม แมงวันมันสิมาเป็นบาดๆเด้อพี่น้อง อืม บาทหนึ่งบาทสองก็ว่าไป บาทหนึ่งมียี่สิบสี่วรรค โอ้บ่แม่น ภาษาไทยเป็น กินครั้งแรก แซ่บอยู่เด้อจ้ะหางปลาหมึกนี่ก็แซ่บอยู่ ถือว่าพอกินได้บ่ได้อิหยังปานนั้น พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เตพาแซ่บด้วยจ้า กับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เตพาแซ่บกับแม่ชบาพาแซ่บนำด้วยจ้า ตอนนี้ผู้ติดตาม สองพัน กว่าจ้ะ คัน ผู้ติดตามฮอดแสนซับเตพาแซ่บสิเต้นเพลงแอวลั่นปัดสู่เบิ่งเพลงหนึ่ง บอกเลยเด้อผู้ใดอยากเห็น เตพาแซ่บเต้นนี่ก็ กดติดตามมารัวๆเลยจ้ะ เพราะว่าเตพาแซ่บอีกอะ โอ้ยแม่งอันนี่ก็ได้ ให้มันโพดซะ คันพี่น้องได้ยินเสียงแมงวันพี่น้องก็คิดซะว่าสวนสนุกแมงวันเด้อจ้ะพี่น้องเพราะมันหลายแฮง มันมาเที่ยว มันบ่เคยมา อืออืออือ อือเอาไม่หลุดพี่น้องโอ้ย อุปสรรคแต่มันเยอะ หันละพี่น้อง ไล่แมงวันอยู่บางอย่างนี่ คันฮอดแสนซับ แต่ว่าแซ่บสิมอบเพลงแอวลั่นปัด ให้เพลงหนึ่งสิเต้นให้เบิ่ง ให้ไผอยากเห็น กดซับมารัวๆเลยจ้ะพี่น้อง แต่สิเต้นอีหลีเด้อนี่แต่พาแซ่บสิเต้นอีหลีบ่เคยเว้าเลยเด้อ คนเฮา มันต้อง สัญญาแล้วเราต้องเฮ็ดจ้ะพี่น้องแต่ว่า คันยังบ่ฮอดก็รอก่อนเนาะ จนฮอดพู้นล่ะสิเต้นให้คือเก่า อืม ไผที่ เห็นคลิปนี้ แล้วเห็นว่าแมงวันมันหลาย ซอยคอมเมนต์มาหน่อยจ้ะว่า วิธีไล่แมงวันให้มันไปไวๆนี่เฮ็ดแบบใด แต่พาแซ่บเริ่มศูนย์ละ อู้ครับ อืมบักแตง อืม พี่น้องมันไป เนี่ยกูบ่หนาบอกได้ปะ อืมเลิศ เลิศพี่น้องเลิศ หางปลาหมึกนี่แซ่บบักแตงนี่กรอบคักขนาด อืม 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 พี่น้องขอให้มันกันคู่ ไปแล้วจ้าพี่น้องเตยพาแซ่บขอตัวลาไปก่อนด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจเตยพาแซ่บกับแม่ชบาพาแซ่บนำเด้อจ้า คัน คลิปนี้คนเบิ่งหลายหรือว่า โอ้ยคันคลิปนี้คนเบิ่งหลายหรือว่าไลค์หลายจังซี่เดี๋ยวเตยพาแซ่บ สิมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ แล้วจ้าพี่น้อง ใครอยากถามหยังถามมาได้เด้อจ้าเตยพาแซ่บสิเลือกตอบสามสิบข้อ แต่ว่ามันสิฮอดสามสิบข้อบ่บุคนถามกันเลย คันคำถาม คันคำถาม คันไผถามมาซ้ำเยอะๆจังซี่เตยพาแซ่บก็จะตอบให้จ้าแล้วก็ คัน กดไลค์หลายคำถามนั้น ก็จะตอบให้จ้าจะเลือกตอบแค่สามสิบคำถามจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ